นาทีอร่อยวันนี้นะครับเรามาทำอะไรสนุกๆกันดีกว่าครับผมจะทำเยลลี่ในเปลือกมะนาวเลมอนครับหั่นครึ่งเปลือกมะนาวเลมอนนะครับตามทางยาวหลังจากนั้นเราก็จะใช้ที่ควักไส้แตงโมครับควักเนื้อของมะนาวออกมาครับหลังจากนั้นนะครับก็วางเปลือกมะนาวเหล่านี้บนถาดมัฟฟินครับปรับให้ผิวหน้าของเขาเสมอกันครับใส่น้ำเย็น 2 ช้อนโต๊ะลงในผงเจลาติน 1 ช้อนชาครึ่งพักไว้ 5 นาทีให้ผงเจลาตินของเราพองตัวครับผสมน้ำแดง 3 ช้อนโต๊ะน้ำมะนาว 1 ช้อนโต๊ะและก็น้ำร้อนอีก 180 มิลลิลิตรใส่เจลาตินที่พองตัวแล้วกลับลงไปครับแล้วก็คนให้เขาละลายหลังจากนั้นก็พักให้เขาเย็นลงเล็กน้อยนะครับแล้วก็เทใส่เปลือกมะนาวที่เราเตรียมไว้นำเข้าแช่ตู้เย็นประมาณ 4-5 ชั่วโมงจนเจลาตินของเราเซ็ตตัวดีครับหลังจากนั้นก็นำออกจากตู้เย็นใช้มีดผ่าครึ่งครับให้มีลักษณะเป็นเหมือนกลีบมะนาว วางลงไปบนน้ำแข็งสวยๆนะครับให้เยลลี่ของเราเย็นแค่นี้ก็พร้อมที่จะเสิร์ฟเอาใจเด็กๆแล้วครับ